โอ้โห ปาดเบิ่งพี่น้อง เนาะ หัวบักใหญ่ ใส่มือก็ต้องระวังน้ำจ้ะพี่น้อง เบิ่ง น้ำติดมานำ โอ้โหยาย เบิ่ง ป่านนั้นก็ยังบ่สุดอยู่ สับคาดนะจ๊ะพี่น้อง ปาดเบิ่งใส่แขนรถ อยู่ในกระตาก็สิเต็มตาแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ะ นี่ของแอลจ้ะ อันนี้ของยายนิ่ม เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้คือปอกเปียกออกมาแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งแอลสิเห็ดเชื่อมใส่น้ำตาลเนาะจ้ะมื้อนี้ เบิ่งหัวเขาเด้อแน่นคัก เป็นเหนียวๆ มาพ่อเขี่ยมันมันเพิ่มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเขี่ยเขาสิเป็นน้ำ ใบสิเป็นใบกลมๆรูปหัวใจเนาะจ้ะ ถ่ายใบให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นน้ำที่ใต้ดินเนาะจ้ะ น้ำดำ พอแล้วจ้ะพี่น้องหัวบักใหญ่ มีแต่น้ำเบิดเนาะจ้ะ น้ำเข้าเมีย นี่ขวดอีกเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ นี่เบิ่งจ้ะพี่น้องอันนี้คือน้ำ น้ำมันเพิ่มนะจ๊ะ กำลังเนี่ยเห็นหัวแล้ว โอเค อันนี้เป็นหัวเก่าเขาจ้ะพี่น้องหัวเหี่ยวๆบ่เอาเขาจะเอาหัวใหญ่มานะจ๊ะ โอ้ ปาดเบิ่งพี่น้อง ว้าหัวเดียวนะเป็นโลยาย มันปลาเนาะจ้ะ อีกหัวหนึ่ง คาดพร้อม โอ้โห ขาดทองพี่น้อง หัวบักใหญ่ นี่จ้ะ โอ้โห ใส่มือก็ต้องระวังน้ำจ้ะพี่น้อง เบิ่ง น้ำติดมานำฮากนำหัวเขาเนาะจ้ะ สมพอเขาเจ้าบ่คอยขุดกินกันนะ นี่จ้ะ อีกหัวหนึ่งอยู่ อยู่กันเป็นสั้นเป็นเงานะจ๊ะ ปาด โอ้โหยาย เบิ้ง ป่านนั้นก็ยังบ่สุดอยู่ สับคาดนะจ๊ะพี่น้อง เปิดแต่ป่านนั้นก็หัวบักใหญ่ เบิ้งจ้ะ หัวบักใหญ่จ้ะพี่น้อง ปาดเบิ้งใส่แค่รถ หือ อยู่ในกระตาก็สิเต็มตาแล้วจ้ะ มันป่าจ้ะพี่น้อง ลุ่มเดียวเป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้ะ หัวใหญ่ฮะเนี่ยเอาบ่ได้ซ้ำ ได้ย้ายมาเอาหัวนี้ จ้ะพี่น้อง เห็นแต่ เป็นแต่เห็ดของหวานแซ่บนะจ้ะมันเลี้ยงอุยหุยอยู่ ว่าสิบ่เอาไปไล่ว่าซั่น ไม่เต็มตาแล้ว <laughs> อย่าเนม ว่าสิบ่เอาไล่เต็มตาแล้ว หมดแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ะ นี่ของแอลจ้ะ อันนี้ของยายนิ่ม ว่าสิพากันเอาไปบ่ไล่ว่าสั้นจ้ะ <laughs> แต่ว่าเงาหนึ่งก็มีไล่นะจ้ะพี่น้องเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่จ้ะ เขาเอิ้นว่ามันเพิ่มนะจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปพ้อกันอยู่บ้านนะจ้า ก่อนสิไปบ้านก็แวะซื้อเนื้อก่อนนะจ๊ะ เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะจ๊ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเห็นมันจ้ะ เพิ่นก็เลยขอมันไปต้มนะจ๊ะ แล้วก็เลยแบ่งให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเอาเนื้อฟรีให้อีกเนาะจ้า มาฮอดนายายนิ่มเพิ่นก็เอิ้นมาเอากะปูจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนายายนิ่มจ้า ใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะ ก็มาเบิ่งกะปูเนาะจ้ะ เป็นปูนาจ้ะพี่น้องกล้ามใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้าได้แล้ว ขับรถออกมาก็มาพ้อข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดยายนิ่มนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ขอเพิ่นละหักเอาจ้า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดของหวานจ้ะ มีมีแต่ฝักงามๆเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกไว้นะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ให้ยางเพิ่นจ้า นี่ ขอยายแล้วจ้ะ ไปจ้ะ เดินทางกลับบ้านปะเนี่ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้คือปอกเปียกออกมาแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งแอซิเฮ็ดเชื่อมใส่น้ำตาลเนาะจ้ะมื้อนี้ เบิ่งหัวเขาเด้อแน่นคัก เป็นเหนียวๆ อืม เพิ่นว่านึ่งกินกับน้ำตาลซื่อๆก็แซ่บนะจ๊ะ ปาด เป็นหยังเฮาสิเชื่อมอยู่หรอก ใหญ่โพดบ่แม่
อืมดี
ดีบ่ อืม อืม
อืม
ขาดซ้ำ
เบิด
อืม อ่ะเอาน้ำใส่กระต้มบ่ โอเค
น้ำใส่หน่อยเดียวน้ำตาลใส่
โอเค เอาไปต้ม เสร็จเรียบร้อยนะจ้า หน้าตาก็ออกมาเป็นจั่งซี้ละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ก็รสสัมผัสเขาก็เป็นแข็งๆมันๆนะจ๊ะพี่น้อง คล้ายๆกับมันพร้าวจ้ะ แล้วก็มีความเหนียวของยางนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ถือว่าเป็นมันที่กินแซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง หมกข้างไฟก็คือสิแซ่บนะจ๊ะ จ้ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า